สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ท่านใดกำลังมองหาซื้อบ้านและที่ดินกันอยู่ เข้ามาเลือกชมได้หน้าช่อง JK โนเลยนะคะ แปลงนี้นะคะ ราคา 1,990,000 บาทค่ะ เป็นบ้านพร้อมที่ดิน บ้านครึ่งปูนครึ่งไม้นะคะ บ้าน 2 ชั้นค่ะทุกท่าน พร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ตัวบ้านหลังนี้นะคะมี 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว มีพื้นที่ซักล้างหลังบ้าน กว้างขวางค่ะ มุงหลังคาไว้เรียบร้อยนะคะ ไม่เปียกฝนค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเฟอร์นิเจอร์ไม้สัก ชุดครัวแบรนด์สั่งทำค่ะ เจ้าของขายเองโดยตรงเลยนะคะ แปลงนี้ ที่ดินขนาด 177.3 ตารางวาค่ะทุกท่าน พร้อมบ้านหนึ่งหลังนะคะ อยู่ในอำเภอเมืองจังหวัดแพร่ค่ะ อยู่ใกล้ตัวเมืองด้วยนะคะ การเดินทางก็สะดวก ทำเลก็ดี ราคาก็จับต้องได้ค่ะ 1,990,000 บาท สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่จริง ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยนะคะ แอดมินใส่รายละเอียดพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เรียบร้อยค่ะ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ